บทสวดที่6บทสวดจุลชัยยปกรณโมเมพุทธติชสารัตนัตยธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิเทวานารายปรเมสุระสิทธิพระมาจะอินทาจัจจตุโลกาคัมภีรักกาสมุทาภูตุงคังคาจัสมพระชัยยปสิทธิพวันตุเตชัยยะชัยยะธรณีทรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชัยยะชัยยะกคนละตนิัสนิไรใสเสนาเมรุราชพโพนรชีชัยยะชัยยะคัมภีรสมพีนาเกณฑนาคีปีศาจจะพูตากาลีชัยยะชัยยะทุนิ มิตาโรคีชัยะชัยะสิงคีสุธาธานมุขชาชัยะชัยะวรุณามุขขาสตรชัยะชัยะจัมปาทินาคักุละคันโถชัยะชัยะขจคนตุรงสุกุระผู้ชงสีหตีปาชายะชัยะวรุณามุขขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณณสุทธินรลีชัยะชัยะสุขาสุขาชีวีชัยะชัยะธรณีตะลีสถาสุชยาชัยะชัยะรมธรณีสารติสตา ชัยยะชัยยะมกรธาดัญญาภวกชยยะชัยวรุณายกีชัยะชัยยะลักษีสุราผู้ชาติชาชัยยะชัยยะพลเมนทัคนา ชัยยะชัยยะราชาที่ราชาศัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพปังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกับพุทธสาวังชัยยะชัยยะมะเอสุโรหาโรหาเิียนเทวาชัยยะชัยยะพระมาสุรคโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณโควิรุปโคจันทิมารวิอินโดจาเวนเตโยจักกุเวโรวารุณโนปิจาอคิวายโยจปาจุนหกุมารโรทัตตะทะโกจันทะจันทระจันทระสะมหาเทวาสิทิตาปสาอาทโย อิสิโนสาวกกาสัปีชัยยะรามโมพะวันตุตีชัยยะธรรมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเจนะชัยยะโสธีปะวันตุตีเอเตนะพุทธเตเจนะโอนตุเตชัยยะมังคลังชัยโยปิพุทธสัตสิริมาโตอายังมารัสสจ่าปาริมัตโตร拉ชโยอุโกสยามโพธิมันเทป่โมทิตาชัยยะตาตา อรมะขณะไม่เโนชาโยปีพุทธศาสิริมตัวอายังมารสัจจปาปิมตัวปราชโยอุโกสยามโพธิมันเทปโมทิตาชจยะตาธาอินทคณาม่เอซีโนชาโยปีพุทธศาสิริมตวอายัมารัสัจจปปาปิมตัวปราชโยอุโกสยามโบธิมันเทปโมทิตาชจยตาธาธระมะขณะไม่เอซีโน เทวะณาไมเอสีโนชัยโยปิพุทธสัตสิยิมาโตอายามาราสัจจาปะปิมาโตปราชโยอุโกสายามโพธิมันเถปโมทิตาชยะตาธาสุปันนคนาไมเอสีโนชัยโยปิพุทธสัตสิยิมาโตอายามาราสัจจาปะปิมาโตปราชโยอุโกสายามโพธิมันเถปโมทิตาชยะตาธานาคคนาไมเอสีโน ชายโยปิพุทธศาสิริมัตโตะอยางมารัชชะปปิมัตโตะร拉ชายโยอุโคสายัมโพธิมันเถปโมทิตาชยยะตถาสัพพะมขณามะเอสิโนชยันโตโพยยาโมเรสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชยโยโหหิชยยะสูชยมังคะเละอราชิตะบลังเกสีเสปฏิวิโปคะเลอภิเศเกสัพพุทธานังอคัปโตปโมทติสุขขตตังสุมังคลังละสุปปาตังสุโหุทิตังสุขโนสุโมอุโต จ่าสุกิตทางพระมารดาสุปทัฏกินังกายะกมังวาจกรรมังปัฏกินังปัฏกินังมโนกรรมังปานีทีเตปทัฏกินาปทัฏกินานิกตวานาละวันตัถีปัฏกินีเตอัฏฐะลัฏฐาสุกิตาวิรุณหะพุทธศาสนีอโรคาสุกิตาโหตหาสัพพียาติภิสุนันตุปนโตเยเทวะอัสเมิงธานีอธิกตาธิขาโยกาสธาุนตุ สุกิตางนตุทุกขาปรมุจันตุสัพพตารักขันตุสัพพสัตตานางังรักขันตุชินะศาสนางังยากาจิปัฒนาเตสังสัพเพปเรนตุมนโนรถฐายุตตะกาลีปวัตสันตุวัสสังวัสสาวราหกาโลคภูจุปัฏทวะเตสังนิวาเรนตุจะสัพพตากายาสุขังจิตาสุขราระหันตุยะธาระหัง ปลาร้านก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ชื่อชื่อเปียวนะยัดได้เหมือนเดิมเหรอบทที่เจ็ดบทสวดธรรมะนิยามะสุตังเอวะมเหรอเอวะมเมสุตังเอกังสมัยังพระขวาสาวัตถียังวิอารติเจตวานี อนากบปินทิกัสสะอารามีตตาโคภะขวาภิกขุอามันเตสิภิขโวติพระเทติเตภิขูพระวัตโตปจัตสสูภะขวาเอตัทโวจอปปาทาวาภิขเวตถาคตานังอนุปาตาวาตาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขารานิจาติตัง ตถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอานิคติเจเสติปัญญาเปติปัตถะเปติวิวารติวิภัชติอุตานิการติสัพเพสังขาราอนิจจาติอุปาทาวาภิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาตาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตา สัพเพสังราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุจติอภิสเมติอภิสัมพุิตวะอภิสเมตวะอาจิคติเตเสติปัญเปติปัตตาเปติวิวัลลติวิปัจจติอุตานิการโอติสัพเพสกงราทุกขาติอุปปัฏาวะพิกเวตถาคตานังอนุปปัฏาวะตถาคตานังทิตาวะสาตาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพตัมอนุปปัฏฐิ ต่งตถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัตตะเปติวิวารติวิปัชติอุตานิการติสัพเพธรรมะนัตตาติอิธรรมะโวจ่าพระขวาอัตตมนาเตปิกูพระขวะโตภาสีตังอภินทุนติบทที่แปดบทสวดพระเทกรัตตาคาธา อตีตังนานะวาคเมยนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงประมงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะตีตามไปหินันตังอป,ปัตันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ล้ไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุป,ปัดนันจะโยทร,รม,มัง ตัาตัดทาวิปัสสติอสังยิระอสังกุปปังตังวิทามนุพรุไหเยผู้ใดเห็นธรรมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอแงนกรอนแกรนเขาควรพ่อคูอาการเช่นนั้นไว้อัชเชวะกิจจะมาตับปังโกชัญญามรณา,าสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแมรพวกนี้ณฮินโนสังค์รันเตนามอาเสเนนัมจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากก็ไม่มีสำหรับเรา เอวาวิหาริมาตาปิงอังโหรัตมันตันธิตตังตังเวพาเทกัลโตติสันโตอาจิกเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเืียงผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจติานันทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทที่เก้าบทสวดธรรมะสังเวคขปจเวคณา สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือรัางกายจิตใจและรูปนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขารทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทั้งยั้งย่าเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อาทุวังชีวิตตังชีวิตของเราเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณะความตายเป็นของที่ยั่งยืนอวัตสังวะยามริตบพังอันเราจากพึงตายเป็นแน่แท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเราเป็นความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมอนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะวันที่จะสังเวช อายังกายออกิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนขันปัสจากวิญญาณชุดโตอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน ตาิงข้าลังอีว่าประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อน,นิจจาวัตสังคาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยะธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปไมธรรมดาอุปาชิตวามิรุจันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมุสโคความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุดอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะ สัตวทั้งหลายต้องปวงกำลังตายอยู่มะิินสุดจำม,มลริสารีที่ตายแล้วและกำลังจะตายตะเทววหางมลริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตทีเมอิตะสังไยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีสำหรับเราเลยบทที่สิบบทสวดเมตาย,ยังกินจี ยังกินจิกุสุลังกามังสะเพหิพะเตหิกตังปุญญานโมมันอนุโมทันตุโสนันตุพนโตเยเทวาอัสมิงธานีอธิกตาธิคายุกาสัตตาหนตุสุขิตาหนตุทุกขะปมุนจันตุมาตาปิตาสุขิตาหนตุทุกขะปมุนจันตุสัพเพยอาทิกาสุขิตาหนตุทุกขะปมุนจันตุสัพเพยอายติกาสุขิตาหนตุ ทุกขาปรมณจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุกิตาหุนตุทุกขาปรมณจันตุสัพเพอาจาริยุปัชชายสุกิตาหุนตุทุกขาปรมณจันตุสัพเพนักขตาสุกิตาหุนตุทุกขาปรมณจันตุสัพเพเทวาสุกิตาหุนตุทุกขาปรมณจันตุสัพเพสามมตินางสมิจันตุโวบทที่สิบเอ็ดบทบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตว์อาคันติมายะอิติปขวา นโมโพธิสัตตุอาคันติมายะอิติปขวานโมโพธิสัตตุอาคันติมายะอิติปขวาบทที่สิบสองปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาศินีถุเปะเรโพธิะเรตายินตายญิงตาธรรมะทานีนะพระวันตุปุชิตาโสติงกระโดนเตทวิหารมันฑรีเถราจามัชนานวกาจพิกโวสารามิกาทานปฏิอุปสา กาตามาจเตสาที่เข้ามาจอิสราสปานาภูตาสุกิตาพระวันตุตีชลาผู้ชายเยปิจะอันทสัมภาวาสังสรทชาตาอัฐวโวปปาติกานียนิกังธรรมะวังปฏิเจจเตสเพปิทุขัสสกะลนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมัตราจัุคลาสังโคมั สังโฆโหตุสมาโควาอัฏฐายะจหิตายะจักอเมระคะตุฉัตธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยะปะเวทิเตปะสนาโหตุสัพเพปิปาริโนพุทธตจัสสาสนีสัมมาทารังปะ n g เวจันโตกาเลเตโวปะวัสสตุภุติภาวายะสัตตานังสัมมิทังเนตุมะเมตานิง มาตาปิตาจะอัจังนิจจังละคันตุปตาบทที่สิเทวตาอุยโยชนะคาถาบทสงท่งเทวดาทุกขับปัตาจานิทุกขาพยาปัตตาจานิพยาโสขปัตาจานิโสก,โกาโหนตุสเพปิปานิโนโ เตวตาจะอเมหิสมปะตังปุญญะสมปะังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทิยาทานังทัันตุสัตตายะสีลังลักขันตุสัพตาภาวนาพิรตาโหตุกาจันตุเทวตาคาตาบทที่สิบสี่สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมงคลังลักขันตุสัพพตวตาสัพพะพุทานุภาเวนะโสทีโหตุนิการตังโหตุสัพพังสุมงคลังลักขันตุสัพพตวตา สัพพะธรรมานุภาเวนะโสติโนตุนินตลังโหนตุสัพพังสมัคลังและตุสัพพติปตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสติโนตุนิรันตลังสัเพพุทตาพระปตาปัจเจกานันจายางพลังอรหันตานันจเตเชนะและขัรามิสัะพโสสัเพพุทตาพระปตาปัจเจกานันจายางพลังอรหันตานันตเชนะละขัามิสะโสสัเพพุทตาพระปตาปัจจกานันจะยางพลังอรตานันจเตเชนะและขัรามิส สบปะโซสัพเพพุทธาพระประตาปจการันตยังลังอรันตาการันตีเจนะลกขันธารมิสบปะโซสัพเพพุทธาพระประตาปจการันตยังลังอรันตาการันตีเจนะลกขันธารมิสบปะโซสัพเพพุทธาพระประตาปจการันตยังลังอรันตาการันตีเจนะลกขันธารมิสบปะโซสัพเพพุทธาพระประตาปจการันตยังลังอรันตาการันตีเจนะลกขันธารมิ

ด้วยอ <1> <1> ํานาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอนนอมกล้าอุทิศว่าเป็นพระราชกุศลแด่องค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระเด็จสุสวรรกาลัยขออันิสงสงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าแก่ขาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงขอให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพบรชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้้าพเจ มีสัมมาธิฏฐิต,ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความมีงานตลอดกาลอีกคั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้มาอนุโมทนาในการบุญในการสวดสาทยายบโนบทประสิทธิ์ประสาทพอน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคล พระปิตาย,ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวระตุกมงคลทั้งปวงที่ทาง3ามสีอมุลเลได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพฤทานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อํานวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่ครอบครองบูชาทุกป,ประการเธอสาธุ